สวัสดีครับ สวัสดีครับ รีบมาเดี๋ยวนอนรีบไป สวัสดีพี่เจมส์ครับ สวัสดีครู สวัสดีครูแจงครับ ไลฟ์ในเพจลูก ในเพจผมเดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้ผม เพิ่งตื่นครับ ถ้าจะให้ไลฟ์ในเพจเตรียมเตรียมดาวไว้นะ เตรียมดาวไว้นะ วันนี้น่ารักมาก พี่ชูมือน้องมา พอเอ๊ะไม่อยู่หนูเต้น ก็พ่อไม่อยู่อ่ะ พ่อไม่อยู่อ่ะครับ พ่อไม่อยู่อ่ะครับ กินข้าวแรงไป ขอให้มาวันนะครับ พ่อไม่อยู่หนูล่าเริง พ่อไม่อยู่หนูล่าเริง วันนี้สั่งส้มตำโจโจครับมากิน แม่กับน้องออกไปเซเว่นครับ ไปซื้อกับข้าว ไปไปซื้อข้าวเซเว่นครับ เมื่อยบ่ละ เมื่อยครับ ถ้าไลฟ์ในเพจสงสัยพี่จะหลับก่อน ร้านข้างอยู่ที่ไหนล่ะลูกอยู่กทมครับ ถ้าอยู่คนเดียวเหรอ ใช่ครับผมอยู่คนเดียว เพราะพ่อไม่อยู่อะพ่อไม่อยู่อะครับก็ผมก็เลยได้อยู่คนอยู่สามคนน้องกับแม่พ่อไม่อยู่ พ่อไปไหน พรุ่งนี้พ่อพาพี่จีกับพี่บีไปสอบครับก็ต้องเลยไปก็ต้องไปนอนที่ เอ่ออะไรโรงแรมที่อยู่ใกล้ นะครับ ร้านส้มตำโจโจ้เผ็ดเด้อเผ็ดแต่มันมันไม่มันไม่เผ็ดขนาดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตามพ่อกลับมานะสวัสดีพี่ปิงครับ พ่อไม่อยู่หนูร่าเริงพ่อไปไหนพ่อพาพี่จีกับพี่บีไปสอบครับ พรุ่งนี้พ่อพาพี่จีกับพี่บีไปสอบครับ ก็เลยต้องไปนอนที่โรงแรมมีความภูมิใจพ่อไม่อยู่ ไม่มีคนยึดโทรศัพท์เลยก็เลย ก็เลยร่าเริงนิดนึงครับ เขาเรียกแมวไม่อยู่หนูก็ร่าเริงใช่ไหมลูก คนยังมาเป็นทหารเถอะเนาะ ทานข้าวยังยังครับผมสั่งต้มตำโจโจอยู่สั่งแก๊บมาส่ง อันนี้เป็นข้าว ข้าวของกองถ่ายอ่ะ เป็นน่าจะเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวแต่ผมไม่ชอบกินครับมันมันเลี่ยน กินแล้วมันกินอะไรไม่ได้อีกมันจะอ้วก เดี๋ยวพ่อมาจอบเบิงพ่อขับรถอยู่ครับพ่อไม่จอบพ่อจอบไม่ได้หรอก เล่นเกมทั้งคืนแน่พ่อไม่อยู่ ไม่เล่นครับไม่เล่น ไม่เล่นครับวันนี้ก็ทักไปถามพี่ติงลี่แล้วว่าคืนนี้เล่นไหม ระวังพ่อบอกแม่รักชาร์จนะ วันนี้พ่อบอกแม่แล้วว่า ต้องมาดูเต้า พ่อให้เวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่งเองเหรอครับตีสี่ไม่ได้เหรอครับ ผมก็จะล็อกห้องไว้ ผมก็จะล็อกห้องไว้ แล้วก็ล็อกห้องปุ๊บ แล้วก็จะดันดันตู้ดันตู้เสื้อผ้ามากันประตูไว้ไม่ให้เปิดเปิดไม่ให้เปิดได้ ไม่เล่นแต่ถ้าไปตามที่ที่แล้ว อยู่กับใครคืนนี้นอนกับแม่แล้วก็น้องพักครับ โจโจโจจะปวดท้องอีก อะไรครับอยากกินอีกแปดโมงเช้าเลยลูก เอาเอาเอาจริงๆผมเคยผมเคยตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ยังไม่ได้อยู่กับพ่ออยู่กับเอ่อ อยู่กับพี่ติงลี่บ้านหลังนั้นผมเล่นสองวันไม่ได้นอน ก็คือไม่ได้เล่นเกมนะครับแค่แบบว่า เล่น เล่นแล้วมันก็เบื่อแล้วก็ออกไปเล่นเฟซบ้างดู YouTube บ้าง นะครับ มีแค่วันเดียวนะครับ มีแค่สองวันเองระวังผีหลอกแล้วไม่กลัวครับ เสียงอย่างนั้น พรุ่งนี้มีงานนอนเยอะ วันนี้ผมก็นอนนอนเผื่อคืนนี้แล้วครับผม อยู่กับแม่สองคนดีลูกใช่ครับ แผนสูงนะเต้า แล้วเล่น Free Fire กับเต้าด้วยใช่หรอครับ